สวัสดีครับ พบกับปากช่องแลนด์วันนี้เราพาไปชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ อยู่ในทำเลที่ดีทำเลหนึ่งในโซนเขาใหญ่นะครับ ตัวที่ดินเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ เนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน 10 ตารางวานะครับ วิวที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นวิวเขาใหญ่นะครับ ซึ่งณจุดนี้จะได้วิว 2 ฝั่งด้วยกันก็คือฝั่งเขาใหญ่และฝั่ง วิวเขาฝั่งพญาเย็นนะครับ ซึ่งวิวเขาฝั่งพญาเย็นเนี่ยก็จะเป็นวิวเขาที่สลับซับซ้อนนะครับ ตัวที่ดินแปลงนี้ด้านหลังติดเขานะครับ ซึ่งเราจะได้พื้นที่ซึ่งเป็นรัศมีเขาเนี่ยเพิ่มมาอีกประมาณสัก 200-300 ตารางวานะครับ ส่วนพื้นที่ตัวแปลงที่ดินเนี่ยก็ 6 ไร่ 2 งาน 10 ตารางวานะครับ ด้านหน้าเขาติดถนนประมาณ 140-160 เมตรนะครับ เข้าออกสะดวกนะครับ ได้ 2 เส้นทาง เราสามารถเดินทาง เส้นถนนธนรัตน์กม 14 นะครับ วิ่งเข้ามาก็ประมาณสัก 6 กิโลถึงแปลงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราสามารถเข้า เส้นทางกม 15 นะครับ ตรงน้ำผุดวิ่งเข้ามาระยะทางก็ใกล้เคียงกันครับ ประมาณสัก 6-7 กิโลนะครับ อย่างที่บอกครับตัวทำเลที่ดินแปลงนี้อยู่ในทำเลที่ค่อนข้างดี เราสามารถเชื่อมต่อได้หลายเส้นทางนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อเส้น 3052 เขาใหญ่วังน้ำเขียวนะครับ ซึ่งวิ่งไปถึงตัวทอสกานานะครับ ก็ไม่ไกลประมาณสัก 8 กิโลนะครับ แปลงนี้ก็อยู่ไม่ห่างจากคีรีมายานะครับ ประมาณสัก 8 กิโลเช่นกันนะครับ เราสามารถใช้สนามกอล์ฟของโบนันซ่านะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากที่ดินประมาณสัก 6 กิโลนะครับ จากภาพมุมสูงนะครับ จะเห็นว่าตัวที่ดินทำการ clearing ไว้เรียบร้อยนะครับ มีการเรียงหินไว้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ ทางเจ้าของเดิมเนี่ยพัฒนาไปค่อนข้างเยอะแล้วครับ เรามาดู layout ของที่ดินนะครับ ตัวโฉนด 6 ไร่ 2 งาน 10 ตารางวานะครับ จะเห็นว่าด้านหน้าติดถนนยาวนะ ก็อีกฝั่งด้านหลังเนี่ยก็จะติดเขานะครับ อันนี้เป็นภาพจาก Google Map นะครับ ก็จะเห็น ภาพของที่ดินคร่าวๆนะครับ เนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน 10 ตารางวานะครับ เราสามารถเอาตัวนี้ไปตรวจสอบข้อมูลอื่นๆ กับสำนักงานที่ดินปากช่องได้นะครับ ภาพมุมสูงนะครับ เราจะเห็นวิว 360 องศา ด้านหลังติดเขานะครับ พอเราเทควิวฝั่งของ วิวเขาฝั่งพญาเย็นนะครับ ก็จะเห็นวิวเขาที่สลับซับซ้อนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งพอเรา ขยับมาอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นวิวเขาฝั่งเขาใหญ่นะครับ ก็จะได้ หลากหลายความรู้สึกนะครับ ตัวที่ดินตั้งอยู่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องนะครับ ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลโดยประมาณนะครับประมาณ 390 เมตร ที่ดินแปลงนี้โฉนดคุดแดงเนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน 10 ตารางวานะครับ เสนอขายในราคาขายยกแปลงนะครับอยู่ที่ 65 ล้านบาทนะครับ อันนี้เป็นสภาพวิวโดยรอบนะครับ ก็จะเห็นเราเคลียร์ลิงไปนะครับ ตัวมุมนี้จะเป็นมุมที่เป็นพื้นที่ขยายนะครับ เป็นเอกสารสิทธิ์รัศมีเขานะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 200-300 ตารางวานะครับ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื่องจากว่าเขาอยู่ทำเลที่ใกล้ธนรัฐนะครับ ก็สามารถต่อยอดได้หลากหลายนะครับ สนใจลงพื้นที่ชมที่ดินนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทีมงานปากช่องแลนด์นะครับ คุณชาติเบอร์ 0853013348 0813933585 นะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาแล้วก็นัดชมลงพื้นที่ชมที่ดินครับ ทีมงานเราก็ยินดีพาชมพาทัวร์ในพื้นที่เขาใหญ่นะครับ EP นี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ค่อยเจอกัน EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ